สวัสดีครับ วันนี้มีส่งมอบรถใหม่หนึ่งคันนะครับ จะเป็น Toyota YARISCROSS รุ่นท็อปนะครับ เป็นสีดำอันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันดีกว่าว่ารับรถเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คุณแพรวครับ ผมสอบถามนิดนึงวันนี้ออกรถใหม่แบบรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ยตื่นเต้นเลยค่ะตอนนี้ใช่
ตื่นเต้นเพราะว่า คุณแพรว
ไม่ได้แบบเปลี่ยนรถนานแล้วใช
ไม่ได้เปลี่ยนรถนาน คัน่เดิมจะเป็น Yaris
ยาริสสองก็ใช่
ตัวแรก แล้วก็10 ปีได้ไหมฮะ
น่าจะโอ้เกือบ20 ปีแล้วค่ะตอนนี้
ออปชั่นเพิ่มขึ้นเยอะไหม
โอ้ยเยอะมากตอนแรกกังวลมากเพราะว่าคันเดิมคือแบบ
รถ
manual มากพอมาอันนี้ก็แบบเออตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ เยอะขึ้น ก็ ทำไมถึงเลือก YARISCROSS คันนี้ฮะ
คือตอนแรกอะค่ะก็เล็งอยากเปลี่ยนรถใหม่เนาะเพราะรถมันก็ค่อนข้างนานแล้วแล้วก็คือตั้งเป้าว่าอยากออกรถที่ไม่ถึงล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ก็คือออกมาใหม่เลยแล้วฟังก์ชันก็ค่อนข้างครบอะไรเงี้ยในราคาไม่ถึงล้านใช่
ครับ ค่า ครับ ครับ เป็นไฮบริดด้วย
ใช่เป็นไฮบริดด้วยใช่ค่ะ
ใช่ คุณแพรวเจอผมที่ งาน
ใช่
Motor Expo ที่เมืองทองนะครับก็คือบังเอิญ
ประตูใช่ ใช่ค่ะ
มากก็คือ
ใช่
คอนโดอยู่ติดโชว์รูมเลย
ใช่ก็คือคุณหมูยืนหล่อเลยตรงนั้นใช่
ยืนรออยู่ <laughs> ผมบอกเลยวันนั้นอะผมเห็น แฟนคุณแพรวเนาะ
<laughs> ค่ะ
พี่เขาเดินมาก่อน
ใช่
แล้วผมเห็นแล้วแบบคนมันเยอะแล้วผมเห็นพี่คนนี้ผมรู้สึก สุข
ใช่
ผมเห็นแล้วผมเล็งเลย
คือจะบอกว่าตอนไปงาน Motor Expo ไป2 วันเลยนะวันแรกอะไปสอบถามรอบหนึ่ง
อะไรฮะ ครับ
ไปสอบถามเซลล์อีกท่านหนึ่งก็ยังแบบยังไม่เอาละกันแล้วก็อีกวันหนึ่งไปก็ไปเจอคุณหมู
ครับ
แล้วก็เลยแบบเออเหมือนจังหวะมันได้พอดี
วันนั้น คนจะล้อมเยอะ
<laughs> ใช่
แล้วก็มันมีพี่คนหนึ่งก็ถามว่ามีโปรอะไรบ้างผมก็พูดดังๆเลยดอกเบี้ย 1.4 แล้วอย่างนี้แหละถูกๆไว้ก่อนแล้วพี่เขาก็มาเลยเขาก็เรียกคุณแพรมาก็
ใช่ ใช่ ใช่จริงๆคือ
เลยพาไปนั่งเลยจบ
พี่เขาว่าเห็นคุณหมูแล้วว่าเซลล์คนนี้ไหมอะไรเห็นคุณหมูยืนอยู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเห็นคุณหมูคุยกับคนอื่นเนี้ยพี่เขาก็เลยมาด้วยเลย
ครับ ใช่ใช่เพราะว่ากระแสมันดีมาก
ใช่ ใช่ใช่
ผมบอกเลยตอนแรกอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรารถไม่นานแล้ว
ใช่
นะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณแพรวมากนะครับที่ออกรถกับหมูขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณคุณหมูเหมือนกันขอบคุณค่ะ